อ่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรถแล้วก็ไปว่างไปใส่
ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ยกเจ้าแม่ธรณีแล้วยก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 
วันหมดอ่ะ
โอ้ยถ่ายก้นใครเนาะ วันนี้ใครปลูกดอกไม้ตรงนี้เนาะ โอ้โห ย่า เนี่ยใครเนี่ย
เออมันบ่ค่อยได้ใส่งานดอกสร้างหัวมันเถอะ
ใครเนี่ย
น้องมินเอง
อ้า
น้องมินเองโอ้น้องมิน
ว น้องมินเอง
หนูมาปลูกผักเอง
เหรอ
ปลูกดอกไม้
โอ้ลูกปลูกดอกไม้เหรอ
ไปใส่ล่ะผู้ยกซอยเดี๋ยวนี้
โอ้
โอ้เราเอิญมาเอิญ
ถ่ายได้ไหมคะ
มาเอิญเสื้อสะก้อน
ถ่ายได้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดินเสื้อสะก้อนให้เพิ่นไปซื้อ
เดี๋ยวปั๊มนี้ก่อน
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงก่อน
ผู้ยกบ่ไหวเนี่ย
เออนั่นละเอิญเล่ามากแต่ก็เราเอิญเสื้อสะก้อน
<laughs>
นะ ตัวแดนไว้พอ ไปตัว มาไปย้ายไปดี
<laughs> ถ้าตัวว่าอะไรอัน ไปเด้อจ้าแม่ตัวนั้นละนี่เอ้ยเท่านั้นตัว
อ่ะ อาสาธุสาธุแม่ธรณีเอ้ยมื้อนี้เป็นมื้องามยามดีได้ว่าย้ายจะไปอยู่ทาง
อืม
ทางมันถูกต้อง
อืม
ทางนี้มันมีเหมาะสม
อืมพูดแล้วเพิ่นก็แนมตะทางพูดแล้วเพิ่นก็เบิ่งตะทางเพิ่นบ่ได้เบิ่งทีแล้ว
เลย นั่นแหละวันนี้แหละวันนี้แหละวันนี้ละย้ายไปมองถือต้องย้ายไปมองมองจบมองดีเด้อแม่ธรณีเด้อมีเธอโทงมีเธอตื่นมีเธอหนึ่ง
<laughs> บอกให้เพิ่นเบาๆเลยเด้อ
บ้า อ่ะย้ายบัดนี้ ย้ายไปมองจบมองงามมองดีแล้วแม่ธรณีเอ้ยวันนี้ไม่ได้
เออ เออ
ก้าวเกินลงเกินไปละขอขมาลาโทษ อ่ะย้ายไปบัดนี้
อืม ไปใส่ละพ่อใหญ่อัน
ไปโชคไปงามไปดีไปได้โชคได้ลาภไปดึง
มีไหน
โชคลาภได้
พ่อใหญ่อันนั้นไปไหนแล้ว ฮะ มีน้อยพ่อใหญ่นั้นไปไหนแล้ว มีน้อย
มาลูกมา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 ไม่ยังไปข้อได้มาไหมมาไหม
หลบกันแล้ว
ขอล้างมือ
อย่ามาเค้อเลย
มันยังมาเคอได้ลูกไม่ลง
เอออย่ามาเค้อเลย
อืม
เอา เขาจะเอาโอ้
ไม่ได้แล้วแล้วลุง
โอ้หลุด หัก <laughs>
ไปดีไปง่ายมันจะไป
ใช้ยาง ใช้ยางไอ
แต่ยางมันกรอบแล้ว
ใช้ยางมันกรอบแล้วเขาเอาใช้ยางมาเปลี่ยนเอา
อืม แต่ว่ายืดเขา อันนี้กันนี่
เพิ่นเบาอยู่
เปิดเอา
จะยกฟังนะป้าดาเพิ่นเบาอยู่
ฮะ เออมันกับที่เบาอยู่ดอกคุณนะแต่ว่าอันนี้สิบหรือเปล่า
เออ เพิ่นเบาอยู่แต่ว่าอันของสิบ่เบา โอ้ย เฮงได้บาทที่นี่ค่อยสิเอานี่ออกได้บาทนี้ ไปขึ้นไปคุณอ่ะไปจัดเข้าไป เรียบร้อยแอดพี่น้อยมาเอาหน้าแมนไม่ใช่ ไปใส่ละพ่อใหญ่อันนั้นน่ะ โอ
ไปลงของอยู่ข้างบนอีกแก
้ ฮะ
ไปลงของอยู่ตรงโน้นอีก
ยังอีกบาทที่นี่ เดือดแต่แล้วหนักๆในบาทที่นี่ เอา
เรียกแกเรียกแกเลย
ไม่ได้ เอาเร็วเร็วของไอ้
คุณจะของนัก
เรียกแกดิ
เบิ่งแบบนี้แต่ผู้กล้ามเป็นมัดๆก่อน
ฮะ เออ
แกเอาของอะไรที่อยู่บนรถเข็นนั่นน่ะไปทิ้งอ่ะ
อ๋อ รถเข็นอันนั้นน่ะบอก
อืม
รถเข็นไฟอันดอกไม้น่ะบอก
ย้ายเลย
นั่นแหละ
ย้ายละ
นี่แต่ผู้กล้ามเป็นมัดๆอย่างหยัง
อ๋อ
ดาราไม่ยอมเรียก
ซ้ำนี่
เอาเอาน้ำออกสาดน้ำออกพุ่นพุ่นพุ่น
เลยว่าย้ายก่อน
อืม
แนวน้ำตักน้ำสาดออก
ดาด้า
เดี๋ยวยกใส่กัน
ดาด้าไม่ยอมเรียกคอยอีก
มีแต่ผู้สันใหญ่
เออนี่แต่ผู้สันใหญ่ๆ
แล้วดารา
ๆอืม
ฮะ ก็ยังว่าอยู่เด้ไปไปหาถ่ายคลิป
เจ้าไปบอกว่ามายาย
เอาเอาล่างนะเอาเอาเอาลงล่างกันก่อนนะที่ดินนะ
คอยกันย่างเลาะมาก
เริ่ม
เออนั่นแหละโอ
นี่ล่ะ
กดก่อนนะยังไม่ทันกด
เค โอเค
มาดูข่อยก็จอดอยู่นี่ล่ะ
โอเคเลยค่ะ
โอเค มีแต่ผู้สันใหญ่
โอ้ยมันไม่ได้นักกระโดด
มันหนักนะเดี๋ยวเอาน้ำออกมาก่อน
เออเอาน้ำออกเลยละ เอาตักตักตักเร็วๆ
เอา
ด่วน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 
โอ้จองเลยนะ
เอาตัวอย่างมาล้างเลยบอก
คือหลังก่อนเลยค่อยเอาขึ้นไปก็ได้เนาะ
ตัวอย่างมาเรือไปล้าง
ถึงอยู่
เออ
ถึงใส่ก่อน
อันดีใส่อย่าง
ซัดแล้ว
ใส่อย่างอยู่หันก็มีใส่อย่างอยู่นี่ก็มี
เดี๋ยวขอไปดึง
ดึงไหม
ล้างซะก่อนเอาค่อยหาที่ซัดให้
อืม เออหาแนวขัดมา ล้างล้างล้าง
เดี๋ยวให้อยู่ไหม
อ๋อยังไม่ถึงเป๊ะ นี่ไงน้ำเราใกล้ๆนี่เลย
นั่นเห็นไหม ปูลู่ปูลู่
นี่ไง
กูเด้ใส่อย่างคุณก็ได้เด้
ไปอย่างนี้นี่
เออไปเอาสายยางนี่
มักเนี่ย ไม่อันนี้
เปิดเปิดก๊อกน้ำตรงนั้นเลยเปรี้ยว
เดี๋ยวเปิดก๊อกน้ำเลย แต่มันใส่หนาเพิ่นเลยหัน เอาซองมึงด้วยน้ำออกวะฮะ <laughs> เจ้าบ่ซองเบิ่งกันน้ำออกวะ
เปิด เปิดบ่บ่บ่ซองเบิ่งข่อยก็สิได้เต็มหน้าเท่านั้นแหละ
เออ
อาบน้ำ
อืม
อันนั้นแนวถูหล่ามันว่าแนวขัน มันบ่ออกเลย
มันออกเนี่ยมันต้องใช้อันนั้นไฟบอก
เออต้องใส่ฝอยครับ
เออ อ่า
ฮะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ฝอยฝอยต้องใช้ฝอย
สั่นมากเกิด
บาม
เออนั่นละแปลงนั่นละอุ้ยเอาเอาดึง
อ่ะอ่ะ
ดึง
เราจะขัดก่อนนะคะ
ขาพ่อเลย
จะย้ายแม่ธรณีไปไว้
เออ เออบ่เป็นหยัง
ตรงไหน
เออ
รอดู ตอนต่อไปนะคะ ว่าอยู่ตรงไหน
เยอะ เออ โอ้
เปิดน้ำไป
ช่องมันอมถ่ายอยู่ในเนี่ย
โอ
ถ่าย้แอดมินเปรี้ยวทำงาน
ดาดาเปิดน้ำยังไง ตรงไหน
ยางว่นแต่ว่าไม่แย่นี่แม่เปิดน้ำไหม
เดินเปิดน้ำอยู่
ส่วนจะได้เลิกเปิดน้ำ ผู้ข่อยเลิกก่อนพอดี
เฮ้ย
อ้าว
ส่วนเจ้าจะได้เลิกเปิดน้ำผู้ข่อยเลิกก่อนพอดี
เราจะดึงน้ำดึงสายยางมาเขาก็วนมาเปิดน้ำอีเดียนอยู่
โอ้ได้แปดนาทีแล้วพ่อ
เออ ได้แล้วไปบัดนี้
มามาแล้วเปรี้ยวบอกว่าเมื่อยแล้ว
ได้แหละเจ้าอันผู้อันเพิ่นบอกให้ง่ายให้ง่ายง่ายไปไว้ใช้กับว่าบอกเลยทั้งผัวทั้งเมียเลยบัดนี้
ปลาค่อยน่ะตายหมดแล้ว
จังมัน
ตายแล้วบ่มีน้ำนะ
นี่แม่นมันดีอยู่ไหน เดี๋ยวเขาไม่ล้าง อยู่อยู่
โอ้ยตอนฝนตกน้ำน้ำมันกันน้ำมันท่วมมันก็ออกไปเบิดแล้วเนาะ
มันอยู่ที่ไหนแต่
เอาปล่อย อ่า เออ
มันบ่แม่นข่อยคัดหอนะ
มันก็ออกอยู่
เขาไล่หาข่อยเขาไล่นำข่อยเลยละมาเฮ้ย
เอาไปตั้งไว้ที่หน้าโดมเหรอ
ออกอยู่
จะไปคัดบ่นะ จะไปคัด
ออกแล้ว
เอาพี่น้อยไปไหนล่ะพี่น้อยโอ้เด็กใต้อยู่
จัดสวนจัดสวน
เขาจะกำลังปลูกต้นไม้ตัว โอ้โห อนาคต ฝาก
อะไรนะ
ชุมชน
ใช่
พูดแล้วอนาคตพูดแล้วมีหน่อยคนปลูกต้นไม้อยู่ทะเลใต้เนาะ
อือฮึ
ว่าแต่สำเร็จขึ้นมาเนี่ยยังไง โครงการแบบโอ้
เออพันล้านเลยเว้ย
พูดแล้วทะเลทรายซาฮาราเอิ้นโตทันทีล่ะ
เออ
เออไปปลูกต้นไม้ในทะเลทรายกัน แล้วไม่ไหนนะ เป็นที่ต้องการโตของนานาชาติคนเดียว
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ